สวัสดีครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมา เบิ่งหมักทันพี่น้อง มาหา เก็บเอาบักทันใน หน่อยบ้านเฮาครับผมนี่นี่โอ้มาเบิ่งนี่โอ้นี่ นี่พี่น้อง หลายเตือบอยู่เด้ครับผม
อืม
นานี่นาบักทันแหละพี่น้องมึงนี่ พูดนะครับผม
ทันป่า
พูดนะซีเบิ่งหน่วยนี่ดูนี่หน่วยตรงๆซีเบิ่ง
เออเอาเหลืองๆตัว
ป๊าดหลายเลยพี่น้อง
นี่ไหม เหลืองๆแบบนี้จ้ะ
ต้นบ่สูงเลยครับนี่
โอ้ผสมขนาดนี้ขนาดใด
อยู่ประมาณ นี่แหละพี่น้องยืนเก็บเอาได้เลยครับผม
เห็นอยู่
ลองสิซีมหน่วยนี่เบิ่งเป็นไง
ต้นมันสูงอยู่แต่ว่ามัน
นี่ครับ เรียกว่าผลไม้ป่าพี่น้อง ผลไม้ป่า พุทราบ้านเฮา แซ่บบ่
ก็จะหน่อย
งั้น
หวานปะ
สมๆพี่น้อง
สมมากินกับสมแซ่บ
สมๆ กินกับแก้วพอดีเนาะ
อืมใช่ไหม สุกๆหวานๆไหม
เป็นไง
อะไรนะ สม
ชิมดู
ขั้นปลา
แม่นงานนี่กับบักหลายพี่น้อง นี่พาพี่น้องมาเบิ่งงานนี่แม่นนี่แม่โอ้ แดงใจวายเลยพี่น้อง เหลืองเออเลย
นี่มันเหลืองแต่ส้น
แม่นหลาย
กำลัง
ยืนเก็บเอารถนี่
หอม
พี่น้อง พุทรา
เดี๋ยวไปให้พริกเกลือให้กิน
เนาะแซ่บอยู่ อืม เอาเลย เออแซ่บ
เอาไปกินสมพี่น้อง
เก็บเก็บเอาเก็บเอารถ แซ่บแซ่บพี่น้อง
โอ้ย
ใส่ได้ อืม โอ้ย เก็บเอาต้นไม้เหลืองกันรถ
เขาจะเรื่องเหลืองอยู่แล้ว
พี่น้อง
เขาเหลืองว่าเอาดอก มันสุกๆคอยมาเก็บเอาไหม้
โอ หลายครับ
โอ้ย
ท่านบ้านเฮาพี่น้อง นี่แหละครับผม ของกินบ้านเฮาเป็นซี่แหละพี่น้อง พ่อนายังก็กินนานั่นแหละครับ นาบักเล็บแมวนาบักท่าน นาบักขามป้อมก็กินนาบักขามมุ่นพี่น้อง นี่แต่ผลไม้ บ้านคักๆเลยครับผม
มีปลา
โอ้ยโอ้เก็บเอาเลยมองนี่ในการเลย
เก็บอยู่ แล้วพี่น้องมากินมาขั้น
ยืนเก็บเอารถครับนี่
ปลาน้ำกัน
โอ้เล่งเอาเลย
เรา เราสำเร็จเนาะ
มาเด้อครับพี่น้องครับมาเก็บน้ำกันเด้อพี่น้อง
พี่น้องไก่ไก่มาเด้อ
มาเก็บน้ำกันครับผม
พี่น้องอยู่ทางกรุงเทพบ่หมู
ทางกรุงเทพทางใดกัน
ทางกรุงเทพเพิ่นจะได้กินจักเทื่อบ่น้อ
ทุกทางนะครับผม ทุกหม่องแล้วพี่น้อง มานี่แหละครับผม มาเบิ่งเก็บบักทันครับผม โอ้นี่ก็ดกพี่น้อง
อืม
หม่องนี้ดกครับ เป็นไง
สุดยอดเลย
ใส่
เปรี้ยว
ปาดโทกินข้าต้นเลยต้น
เปรี้ยวแซ่บเดี๋ยวไปจิ้ม เกลือหน่อยหนึ่งสิแซ่บกว่านี้
นี่พี่พี่น้อง หลายครับพี่น้อง
อืม
โอ้อยากให้พี่น้องมาเก็บกินนำกันเด้เนาะครับพี่น้อง นี่ไหม
กินข้าวตอนแล้วพี่น้อง
มาเก็บเอารถพี่น้องนี่หลายครับพี่ลิ พี่เพียหน่วยพี่ครับ หมูเป็นแต่ซี่มึงพี่พี่น้อง
ชิมมันดูล่ะ
เห็นไหม
สุดยอดเลย
พี่น้อง
เดี๋ยว
ซี่มึงกันนะพี่น้อง
ไปกินกับพริกเกลือกันเอา
อ๋อ อืม ในการอยู่พี่น้อง เสียดีอ่ะ
ขั้น ขั้นตอนนี้บ่ค่อยมีน้ำมันเนี่ย
อืม
ดี เก็บเอา
อืม สม
เก็บเอาไปกินบ้านเขานะ
ทั้งสมทั้งหวาน โอ้ ยืนเก็บเอาเลยตัว
ต้องขึ้นสูงก็ได้มันอยู่บ่สูงแห้ง
โอ้
สูง อยู่แต่ว่ามันเป็นพุ่มๆไหม
ฮะ
มันเป็นพุ่มๆใหญ่ๆไหม
เออ
เนี่ยนี่ก็ได้เลย
พี่น้อยพี่คือว่าเอา
ไป
ยังเออเฮออยู่
เนี่ย
นี่
เอาเนี่ย
อืม ยังเหลียงพุ่นอ่ะกองมาพุ่นยังเหลียง
กินบ่เบิดดอกเดี๋ยวค่อยมื้อหน้าค่อยมาเอาใหม่ มันสุกไปนำเรื่อยๆไหม
โอ้หลายพี่น้องหลาย
อันนี้พอแล้ว ตายแล้วพี่น้องเอาไปกิน
หลายพี่ส้วมเห็นคักพี่น้อง
เต็มถุงแล้ว ถุงใหญ่เลย
นี่มันก็สูงอยู่ แต่เดียวเห็นหมูพี่น้อง พุ่นน่ะหลายคักป๊าด คันเป็นดองได้เนาะพี่น้องเนาะ ดองไว้คือยังมะขามนี่
ดองได้อยู่
พุ่นน่ะ
แต่ดองด่วนมันก็บ่ดี
เออหลายอีหลี หลายสุดยอดเลยพี่พี่พี่แดงเก็บไว้เลย แม่นพี่
เอาอยู่บ่
กำลังพ่อกินเลยพี่น้องกองมามึงดู
เอาไปฝาก
โอ้มัน โอ้มันหลายอีหลีพี่น้องหลายครับ
เอาไปฝากผู้ใดหนอ
หลายแห้ง
อ้วนกินดีขนาดนี้นี่
โอ้กินกับแก้ว
เอาให้ตะเพียนกินนำ
นี่นี่หน่วยนี่งามๆนี่โอ้นี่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 เห็นบ่
เอ๊ะ
นี่ไหม นี่นี่เห็นบ่นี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 ่กำลังพอดีเลยนี่
เอาให้คนกรุงเทพกินก็ที่มักมันเนาะ
เอาไหม กำลังพอดีเลยเนาะพี่น้องเนาะหน่วยนี่
คนกรุงเทพก็จะบ่ค่อยได้กินเด้อ
นี่ไหมเหลืองๆนี่ไหม เหลืองๆงามๆเลยพี่น้อง โอ้ โอ้
มาอยู่บ้านจักเดือนแล้ว
หลาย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 
หลายเดือน
หลายอีหลี
บ่ได้ไป